ก็จะมีสิบชนิดต้นไม้นะครับ ก็คือ ที่เห็นนี่ครับ ก็จะมี พยุง ยางนา ชิงชัน มะฮอกกานี มะฮอกกานี แล้วก็ไป ตะเคียน ประดู่ หกแล้วเนาะ ประดู่ ซัก มะค่า มะค่าแต้เนี่ยครับ มะค่าโมง มะค่าแต้หรือมะค่าโมงนี่แหละ แล้วก็ต้น จิก ต้นจิกครับ ต้นเต็ง ต้นพะยอม อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ ประโยชน์ของการปลูกต้นไม้นะครับ ประโยชน์ที่เราจะได้รับนี่มันก็จะเป็น สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้คือความร่มเย็นนะครับ พี่น้อง อากาศที่บริสุทธิ์ ที่ที่มาอยู่ในสวนแล้วเราจะรับรู้ได้ว่ามันเย็นแล้วก็ หายใจมันโล่งปอดนะครับ มันจะต่างกับ สังคมในเมืองอยู่ ตรงนี้ต่างกันพอสมควรเลยครับ แล้วก็สุขภาพที่เราจะได้ตามมา อันนี้เป็นผลพลอยได้นะครับ มาอยู่ในสวนสุขภาพมันจะดีครับ
ตอนนี้พี่นอนอยู่นี่นำเลยเนาะ
แม่นครับ นอนเฝ้าสวนอยู่นี่แหละครับ มีบ้านอยู่แต่ว่าบ่นอน แต่ว่าเราชอบนอนแบบอยู่นี่มันเย็นสบาย เย็นสบายกายสบายใจ ปลูกต้นไม้เราอย่ามองว่าเราปลูกต้นไม้อย่างเดียวเด้ ปลูกต้นไม้เราต้องปลูกอย่างอื่นนำครับ ถ้าเรามีนาเราก็เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำไปนี่แหละ มีสระเราก็เฮ็ด มีปลาปล่อยก็ปล่อยไป อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้กินขึ้นมาจากการปลูกต้นไม้ ในระหว่างปลูกต้นไม้ เราต้องปลูกพืชอย่างอื่นแซมนำครับ ไล่ไปแต่พืชล้มลุกเลยครับ ขิงข่าตะไคร้ มะเขือ บวบ ฟักทอง อย่างพวกนี้เราต้องปลูกไปในสวนนำนะครับ ปลูกใส่ไปในสวนในร่องของมัน เพราะฉะนั้นว่า ในช่วง ปีหนึ่งสองสาม สี่เนี่ยเราปลูกได้อยู่แล้วไอ้พืชพวกนี้ แต่ว่าหลังจากต้นไม้เราเริ่มโตเราจะเริ่มปลูกบ่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนชนิดการปลูกนะครับ อย่างเช่นเอาพวก พืชที่มันพืชที่มันเลื้อยครับเลื้อยขึ้นลำต้นจังซี่นะครับ พวกพืชตระกูลเครือจังซี่ครับ มาปลูกใส่ เช่นพริกไทยจังซี่ก็ปลูกเข้าได้เด้อครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูแลจัดการในเรื่องของกิ่งไม้นะครับ อย่าให้กิ่งมัน มันทึบไป การที่มีกิ่งทึบนั้นจะปลูกหยังบ่ค่อยขึ้น นะครับ ประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าปลูกกกไม้ปลูกอย่างเดียวบ่แม่นปลูกอย่างอื่นนำต้องปลูกอย่างอื่นพืชอย่างอื่นผสมผสานเข้าไปในร่องมัน จังซี่ครับ เป็นแหล่งอาหาร การปลูกต้นไม้มันก็จะมี
อธิบายฟัง
ส่วนใหญ่ เขาปลูกกันเขา ก็จะปลูกแน่นอนการปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจเขาจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวครับ ปลูกเป็นแถว เป็นแถวก็คืออ่า สี่คูณสอง สี่คูณหกอย่างนี้สินะครับ ระยะห่างระหว่างแถวระยะห่างระหว่าง อ่า ระหว่างต้น อย่างอย่างนี้พี่ปลูกอ่า สองคูณสอง สองคูณสองเมตรนะครับสองคูณสองเมตรคือว่า ในในแถวเดียวกันเนี่ยมันห่างกันสองเมตร แต่ว่า คนละแถวนี่ก็ห่างกันสองเมตรคือกันก็เลยออกมาเป็นสองคูณสอง แต่ระยะห่างนี่พี่บอกว่ามัน มันจะ ทีไปครับมันจะทีไปเด้อพี่น้อง ถ้าระยะที่ดีคือระยะสี่เมตรครับสี่คูณสี่เพราะว่าเราต้องคิดถึงการจัดการนะครับการจัดการประเภทว่า ตัดหญ้าพรวนดิน หรือว่าปลูกพืชผสมผสานในระหว่างแถว แซมมันสิง่ายถามว่าปลูกสองคูณสองนี่มันก็จัดการยากเลยครับเวลาจะอวยรถไถจะอวย เครื่องตัดหญ้าเนี่ยมัน ไปเลยอย่างนี้นะครับมันจะค่อนข้างจะยากอย่างอย่างที่พี่ปลูกนะครับมันจะเป็นปลูกสลับฟันปลาเขาเรียกว่าสลับฟันปลาเนาะ นี่ประมาณนี้สิ ฟันปลาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าบ่สลับมันจะเป็นอย่างนี้
อืม อืม
<laughs> สลับเป็นอย่างนี้ ทีนี้ สังเกตว่า อันนี้เนาะ นี่แถวหนึ่งหนึ่งช่องปุ๊บ ด้านหนึ่งนะครับแล้วก็หันมาด้านหลังเฮาก็สิคือกัน ปึ๊บมา อาจจะไปสิ ปึ๊บ
นี่คือทิศ
หนึ่งสองทิศแล้วได้นี่
อ่า
แม่นบ่ครับ แต่ที่นี่ เหนือใต้เนาะสมมติว่าเป็นเหนือใต้ที่นี่ก็ ตะวันตกเฉียง ใต้เห็นบ่ครับมันก็ออกมาเป็นเฉียง เป็นแถวของมัน นี่คือการสลับด้วยครับถ้าบ่สลับมันสิ เนี่ยบ่เห็นมันสิมีช่องจังซี่เฮาเบิ่งได้แต่ที่นี่ก็ นี่ครับ เห็นบ่มันก็จะเป็นออดลอดไปของมันเลยนะ ช่องไปหลอดของมันเลย สุดผลเลยจะมีช่องของมันเลย
อืม
นั่นก็อีกช่องหนึ่งเลยครับ
ครับ
บัดที่นี่ก็มาดูช่องนี้ทีละ นี่ก็อีกช่องหนึ่งเลยครับ เป็นอุโมงค์อีกช่องหนึ่ง
อืม
อืม นี่แค่เฮาเอาแค่ด่านเดียวเฮาก็ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่แล้วเนาะ
ครับ
แล้วเฮาได้สี่แล้วทีนี้เฮาก็มามาอีกด่านหนึ่งเฮาก็คิดคือกันเลยครับ
อืม
เฮาก็จะได้อีกสี่
อืม
มันก็จะออกมาเป็นแปด
อ๋อ
แปดช่อง
ครับ
เป็นลักษณะจังซี่ครับ
อืม
ซึ่งเป็นข้อดีของการปลูกแบบสลับฟันปลา ถ้าบ่ปลูกสลับฟันปลาเฮาสิบ่ได้แบบนี้เฮาก็สิได้แค่สี่ทิศ
อืม
มันก็เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งครับของการปลูกต้นไม้เพราะว่าต้นไม้เมื่อมันใหญ่ขึ้นนะครับ ใบมันก็จะไป ไปเลื่อมกันอย่างซี่นะครับเนาะ ใบมันจะไปชนกันคือเฮาปลูกแบบบ่สลับนะครับ เนี่ยใบมันก็จะไปเลื่อมกันอย่างซี่ เลื่อมเข้าในระหว่างช่องพอดี
อืม
ประมาณนี้ครับ
แต่ตัวนี้คือเป็นการปลูก แบบ ผิดแต่แรกแม่นบ่
ฮะ
ที่ว่าคือปลูกถี่โพดแม่นบ่ของพี่
ที่โพดครับมันที่โพดในความคิดผม ในตอนนี้เด้แต่ตอนนั้นมันอาจจะบอกว่ามันกับบ่ทีหรอก <laughs> ตอนกงใหม่มันหน่อยน่าอาจจะบ่ทีเด้ครับ
โอเค สุดท้ายครับผม อยากให้พี่ฝากอิหยังถึง เอ่อ คนที่อยากจะปลูกต้นไม้แหน่นะครับ
อยากให้ได้ใจก่อนปลูกที่ใจให้มันได้ก่อนนะครับปลูกต้นไม้ ปลูกที่ใจให้มันได้แล้วก็อย่างอื่นมันจะตามมาเองครับทุกอย่างมันอยู่ที่ใจสำเร็จที่ใจก่อน อย่างอื่นมันจะตามมาเอง ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณพี่ทศพรหลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับ